คุณผู้ชมคะมาตามกันต่อกับเรื่องราวของสาวเบสรักวนีหรือว่าเบสคำสิงกันนะคะ บอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยโอ้โหเธอนะคะ มีผลงานเยอะแยะมากมายเอามากๆ ที่มีออกมาให้แฟนๆของเธอได้ดูได้ชมกันนะคะ แล้วบอกเลยค่ะว่าในแต่ละวันเนี่ยแฟนคลับเองนะคะ ก็จะเห็นโมเมนต์ต่างๆ ของสาวเบสรักวนีหรือว่าเบสคำสิงเยอะแยะมากมายจริงๆ และในตอนนี้ก็เป็นที่รู้กันดีนะคะ ในหมู่มวลแฟนคลับของสาวเบสนี่แหละคุณผู้ชม ว่าเธอนะคะสถานะหัวใจตอนนี้โอ้โหโสดเอามากๆจริงๆ แล้วทีนี้นะคะในเรื่องราวของความโสดของสาวเบสเนี่ยเวลาที่เธอนะคะอยู่กับหนุ่มๆคนไหนในเรื่องของเคมีเคใจ ก็โอ้โหดีเลิศจริงๆ เข้าได้กับทุกคนจริงๆนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่เคมีสาธารณะก็ว่าได้แหละค่ะคุณผู้ชมคะแล้วทีนี้นะคะว่าล่าสุดนี้เลยค่ะทางด้านของสาวเบสรักวันนี้เนี่ยก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดร่วมกันกับผู้จัดการส่วนตัวของเธออย่างโอ๊ตนะคะ แล้วทีนี้บางช่วงบางตอนในการไลฟ์สดเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงเรื่องดวงความรักที่เธอจะมีแฟนนี่แหละคุณผู้ชมคะทางด้านของสาวเบสของเราก็บอกนะคะว่าเนี่ยอีกสามอาทิตย์วันเกิดหนู คุยกันอีกสักเดือนหนึ่งสามสิบมิถุนาก็ได้ ก็ประมาณเกือบสองเดือนก็พอดีก็คบได้และได้ไหมอะหมอดูขยับให้หน่อยได้ไหมสวดมนต์อะไรเงี้ยสวดมนต์ได้ไหมให้เบสแบบมีเร็วๆขึ้น นอกจากนี้สาวเบสก็ยังบอกด้วยนะคะว่าจากดวงอ่ะมันมีตุลาก็สวดแล้วขอมิถุนาก่อนมิถุนาแล้วก็มีสามสิบมิถุนาก็นับจากนี้ไปจนถึงมิถุนาก็คุยกันได้ประมาณเดือนนิดๆเหมาะกับศึกษากันแล้วรู้เรื่องคบได้อะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่านี่เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่บอกเลยว่าน่ารักเอามากๆนะคะ ทางด้านสาวเบสของเราเนี่ยยังมีการนะคะบอกหมอดูบอกดวงว่าเลื่อนให้หน่อยได้ไหมดวงเนี่ยบอกจะมีช่วงตุลาขอเลื่อนมาเป็นเดือนมิถุนาได้ไหมเอ็นดูสาวเบสของเราเอามากๆเลยนะคะเนี่ยซึ่งหลังจากคลิปดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวเบสเนี่ยก็ไม่พลาดอ่ะคุณผู้ชมคะมีการเข้ามาคอมเมนต์แซวสาวเบสเนี่ยเยอะเอามากๆนะคะ ทั้งบอกค่ะว่ามีการต่อรองกับหมอดูด้วยเว้ยยายน้องเก่งมากถึงขั้นต่อรองกับหมอดูได้ด้วย แล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆด้วยนะคะ ที่บอกว่ามีการต่อรองหมอดูเล่นกันขำๆกับเพื่อนซี้ต่อรองกับหมอ แล้วไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ บอกเลยว่า เอฟ ซี แฟนคลับของสาวเบสเนี่ยก็มีการเข้ามาคอมเมนต์แซวสาวเบสอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เธอเนี่ยได้มีการต่อรองกับหมอดูว่าขอเลื่อนการมีแฟนจากตุลามาเป็นมิถุนานั่นเองก็เป็นว่านะคะ หลังจากนี้เนี่ยก็ต้องรอรุ้นรอติดตามกันแหละคุณผู้ชมว่าเออสาวเบสของเราพูดมาแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็มารอรุ้นเรื่องราวของความรัก เรื่องราวของหัวใจของสาวเบสกันต่อไปอีกทีค่ะ